สวัสดีค่ะ ช่องมีตังค์กับปู่ถิต Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแกงกะทิไข่ใส่เหยือกทือนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ตอนแรกเรามาปอกเหยือกทือกันก่อนนะคะ ปอกเลย ปอกเลย นี่ หอมมากเลยค่ะ หนูชอบนะคะ หนูชอบดมกลิ่นของมันค่ะ เอ้ย ดมกลิ่น เออ ถูกแล้ว ปอกเลย มันสูงเกินไปแล้ว มันปอกยังไงอะ ปอกยังไงอะ หนูปอกไม่เป็น ปอกยังไงเนี่ย ไปต้นที่สองดีกว่า ใบเล็กของฉันดีกว่า
ปอกอะไร ปอกกันตา
นี่ไงก็ปอกดูนี่คะคุณปู่ โอ้
โอ้โห หัวกระทืออะเนี่ยเว้ย
กระทือ
กินด้วยหน้า
เอ๊ะ ปอกยากจังอ่ะ หนูปอกไม่เป็นเนี่ย มันปอกยังไง
เนี่ย โอ้โห โอ้ รับมาเดียวเนี่ย
ปอก ปอก ปอก
เดี๋ยว ตอนนี้ปอกทำนี้ก่อนเลย เสร็จไปแล้วหนึ่งอันครับ ว้าว เอาเลย ไหนอ่ะ
นี่ปอกแล้วไหนล่ะ ปอกเหยือกทือ มันปอกอย่างนี้เหรอคะทุกคน ไม่เคยปอกเลย เหยือกทือนี้คืออะไรกันแน่ อู้ เฮ้ย เฮ้ย มันเปียกอะไรเนี่ย เปียกอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห
จบแล้วครับ
นี่นะคะ เหยือกทือ ไปเราก็จะมาสับไก่กันนะคะ
เออ หมูสับนะ
สับเลยค่ะ
โอ้ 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 อย่ารอมือ
ยิ้มเต็บอากาง
มานะ อย่ารอมือนะ
เล็บ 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 เล็บไก่
โอ้ อุ๊บ มัน โอ้จะ แล
โอ้
แลเลยครับ
โอ้ สีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลือง
น่าอร่อยนะครับอะไร
ตรงนี้มันถอกหนังขาไอ้เล็บไก่นะคะ
โอ้โห
อย่า
เนื้อขา
โอ้ หั่นต่อเลยนะคะ หั่นต่อเลยค่ะ หั่นต่อ
ต่อเลยนะครับ โอ้
โอ้ เจ็บมือ สับให้ไป
พูดครับ พูดครับ ครับ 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 ครับ
โอ้โห แรงเกินไปไหมคะคุณโป
พูดแรงดีเลยลูก
โห
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้คุณโปแรงดีมากเลยนะคะ
แรงดีอะลูก โอ้ยโอ้ยยะขาดด้วย ขาดบาดด้วย
ว้าว
ชิ้นๆเลยนะครับใส่ในถ้วย
หั่นเป็นชิ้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 น นี่นะคะ เราตั้งกระทะเสร็จแล้ว เราก็จะใส่กะทิ
เออเอาช่วยเลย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  ใส่กะทิลงไปเอา
ใส่เลยใส่เลย
ไม่ได้โรนเนี่ยเอง ใส่กะทิใส่ให้หมดเลยลูก
โอ้กะทิ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะปิดฝา
ปิดฝาเลยครับปิดเลยดี เอาปิดลงไป
เมื่อกี้มันร้อนนะคะ มันโดนมือค่ะมันเจ็บมากเลย พอน้ำกะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงนะคะโอ้ยเลอะมือนะคะ
เอาจับไป
ใส่เลยค่ะ
จับไป
อันนี้นะคะก็คือเครื่องแกงกะทินะคะโอ้ใส่
ลงไป
น้องกลัวร้อนน้องกลัวร้อน
กลัวร้อน
เดี๋ยวให้คุณโปใส่ให้นะคะเพราะกลัวร้อน นี่นะคะใส่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่
เคยลงไปใส่ลงไป เก่งมาก
นี่ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะคนให้เท่ากันนะคะ
คนเลยลูกมัน
นี่
ใช้ได้ มันปลุกหัวได้กันมาเร็ว
คราวนี้โปคนให้นะคะคนนะคะ แล้วมาใส่
น้ำปลา
วัตถุดิบกันเลยนะคะ นี่ก็คือน้ำปลานะคะโอ้ร้อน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 
ใส่ลงไปเลย ไอ้โย่เก่งเว้ย
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายนะคะ
ลงยังไม่ยัง
ลงมันไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวปุกเอาไว้
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง
เฮ้ย หัวเราะอะไรกัน ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่
ผงชูรส
ผงชูรสนะคะ
ปรุงให้อร่อยไปเลยวะลูก
เสร็จแล้วต่อไปเราก็คนให้เท่ากันนะคะ เรามาใส่ไก่กันเลยค่ะ
หยิบใส่เลย
โอ้นี่ค่ะโอ้โห โอ้หนูไม่โยนนะคะเพราะว่ามัน
โยนได้ทุกปูเลยลูกร้อนนะลูก
ใช่แล้ว
โอ้วันนี้กับข้าวน่ากินเว้ยเพื่อนๆเด้อวะจ้ะ
น่ากินมากเลยค่ะนี่
โอ้
วางไก่ใส่วางไก่ใส่
มี
ไก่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 
ไก่ก็ว่า
อันนี้นะคะคือไก่นะคะไก่ไก่ไก่บ้านค่ะ
ไก่บ้านครับ
หมดแล้วต่อไปก็ทำให้เท่ากันนะคะ
มาปลูกคุณให้มาลูก โอ้ย
ต่อไปนะคะแล้วก็จะปิดฝาค่ะแต่ต้องกวนให้เสร็จก่อนนะคะ
เดี๋ยวปูกวนก้อนอะไรอะแค่ไปลูกอ่ะ นี่แหละ ใส่ไปเลยปิดเลย
ต่อไปเราก็ปิดฝาเลยค่ะ วัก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 แวก ใส่เหยือกทือค่ะใส่กันเลย
เพื่อนๆมาแล้วดิน้องใส่ยกทือเลยโอ้น้องมีจ้าก็ปูทำแกงแล้วให้ไปโอ้เฉยได้บ้างนะ โอ้เฉยกันรู้โอ้
ใส่นะคะใส่ให้หมดไปเลยค่ะ
ใส่หมดเลยครับ
ร้อนมากซะเหลือเกิน
ร้อนเลยลูก
ต่อไปคนคนคน
เดี๋ยว คน
คนคน
คนคนคนมานะ
คนคน คนคน
เอาข้าวเลยลูกข้าวไปเลย
คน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 
ข้าวเลยลูกข้าวปิดเลย
ต่อไปนะคะเราก็จะปิดฝาค่ะรอนะคะรอ
น่าอร่อยไหมเพื่อน
น่าอร่อยลองทำดูนะคะง่ายมากง่ายมากค่ะ
จ้างเองเลย
2,000 years later.
น่าจะสุกแล้วนะคะมาดูกันเลยค่ะ
เราเปิดดูให้ดูเลยครับ
ว้าว
มันเยิ้มเลย
โอ้
จังให้ โอ้
ว้าว ต่อเดี๋ยวหนูจะให้โป๋ลองชิมดูนะคะ
ลูกกวนลูกกวนกวนโอ้โห
โอ้เดี๋ยวจะให้คุณโป๋ชิมหน่อยนะคะ
โอ้ได้แล้วเว้ย ได้แล้ว โอ้ โอ้ชิมเลย
หนูจะให้คุณโป๋ชิมเลยนะ
โอ้ชิมไปได้ ของอร่อยอย่างเงี้ย อร่อยไหมลูก
อ้าวน้องไม่ชิมค่ะ อ้าวโป๋ชิม
เดี๋ยววันแรกกินน้ำนี่เลย
ต้องเป่าก่อนนะคะ ร้อยไปเป่า
ร้อยก็ร้อยอย่างหู ร้อยจริง
เรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือไก่เผ็ดนะคะ แต่ว่าหนูกินไก่เผ็ดไม่ได้ หนูต้องกินไก่แบบไก่กรอบนะคะ เอ้ย ไก่ทอด เออ ถูกแล้ว
นะ
ค่ะ ให้คุณปู่กินก่อนนะคะ
เออ โอ้
หนูกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ
ปู่ชอบเลยแค่ร้องลูกเลย
น้ำลายปู่ชอบไหลตลอด ปู่ชอบตลอดเวลาทุกคนเลย
โอ้
แต่ก็น่ากินอยู่นะคะ กินไม่ได้
อร่อยนะ อร่อยลูก น่าอร่อยจริงๆ อ่ะ เนื้ออันเหลาดู โอ้ โอ้ ไม่ได้ เดี๋ยวจะยกถือเว้ย ไม่เอาไปเว้ย
อยากถือไปกินบ้างอะ
ยกถือเว้ย โอ้ บ้าน โอ้ ได้สองอันแล้วเว้ย พอ
พอ
โอ้ กินกันเลยนะเพื่อนๆ มาเลย เออ นี่กินเลย
เดี๋ยวให้คุณปู่กินก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว
เออ ปู่กินก่อนแล้ว แกงมือแล้ว ปู่ให้ปู่กินก่อน
เออ
อร่อยเหรอ
อร่อยไหม อร่อย
อร่อย อร่อยจัง โอ้ อร่อยจัง โอ้ อร่อยจัง โอ้ เว้ย ไอ้ยา
หัวเราะทำไม หัวเราะทำไมอ่ะ
แล้วกินนะ
ให้หนูกินเลยนะคะ หนูกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ หนูต้องกินไก่ทอดนะคะ
อ๋อ กินไก่หมดแล้ว
มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ เยี่ยมสุดเลยค่ะ อร่อย
อร่อย อร่อยยังไง อร่อยจริงๆ
มันก็เผ็ดนะ
ไปกินได้ลูก เผ็ด
เราหมายถึงน้ำจิ้ม มันค่อนข้างเผ็ด มันค่อนข้างเผ็ดนะคะ
เออ
อร่อยมาก อร่อยมาก
จนลืม ว้าว อร่อย อร่อยจริง
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก มีหนัง ไม่ใช่หนังละครนะคะ คือหนังไก่อะค่ะ
เอาหนังไก่อะ
โอ้ จะพักนี่ค่ะ
อร่อยนะ
อร่อย
ก็ไม่รู้ อร่อยไม่แรง
เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมที่สุดเลย
อร่อย เพื่อนๆ เอ้ย เพื่อนๆ น้องมีตังอยู่ไหนไม่มากันเพื่อน เอ้ย ไปกิน
อร่อยมากค่ะ ทุกคนคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ กินง่ายมาก
แกงบ้านเรานี่แหละ แกงใต้
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
จับยกถืออัน
นี่ค่ะ อร่อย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 
อร่อยเหรอ ข้าวเครื่องไปก็คือ โอ้ย อันนี้หรอยจังหูรู้หรอยจานนี่
โอ้มากค่ะ
เออ หรอยเว้ยหรอยจริงเลย โอ้ย โอ้ย
เอามาค่ะอร่อยมาก กินกับผักด้วยดีกว่านะคะ
กินผัก
อุ้ยไม่เอาดีกว่า ผักอย่าจิ้ม
ว้า เราข้าวไปไหนเลยไอ้นี่หมาอะไรเราข้าวมันเยอะเลยเนาะ
รู้แล้วนี่ค่ะ
อ๋อชอบมือ น่าอร่อยมากคนนี้ โอ้ ซึ่งกับคำว่า ข้าว
ว้าว
เดี๋ยวยกถืออันโว้ยอร่อยเว้ย
อันนี้นะคะหนูก็รู้ค่ะ แต่มันก็จะเผ็ดเผ็ดร้อนๆนะคะ
แล้วยกถืออะไรเนี่ย
น้องไม่กินน้องไม่ได้กินน้องเผ็ด
ยกถือร้อย รสโรนเพชรรู้สึกว่าอันนั้นมันไอ้เมื่อกับย่าเมื่อน่ะกับไอ้นี่รู้
ว่า
มันทำให้เรากับรีกับรอยกับรำไปรู้อะ ว้าว ว้าเจ้ากินด้วยเว้ย โอ้ยแก โอ้ยแกอิ่มแล้วนะ อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
ได้ อร่อย
อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีตังค์กับโปรถิตด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย